ซึ่งเป็นอุปสมบทศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีท่านอาจารย์วันชัยอวยอารีเป็นประธานผู้นำบุญ ได้ใช้นาทีทองในช่วงปลายของชีวิต ใกล้ชิดพระรัตนตรัยบุญกุศลทั้งปวงนี้ ขอเป็นความดีความงาม หากคุณพ่อ ได้รับทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตาม ขอคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญ ได้อนุโมทนา ในกุศลความกตัญญูกตเวที ที่คุณโยมทักษอรพัก และคุณโยมอมรวันพักสุขเจริญลูกสาวทั้งสอง ได้บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้มีเมตตา ได้มาร่วมส่งต่อกำลังใจให้ลูกสาวทั้งสอง มีความอบอุ่นทั้งกายและจิตใจ วันนี้หากถามว่า คุณพ่อห่วงอะไร หากคุณพ่อสามารถตอบได้ คุณพ่อคงจะห่วงลูกสาวทั้งสองคน ยามคิดถึงเยี่ยมหน้ามาให้เห็น เหลือหน้าพ่อแม่แค่สองคน วันนี้หากคุณโยมลูกสาวทั้งสอง เหนื่อยล้าจากการประกอบสัมมาอาชีพการดำเนินชีวิต ขอคุณโยมได้หายใจลึกๆและนึกถึงความดีความงามลีลาชีวิตคำสอนที่คุณพ่อมอบให้ เป็นหลักใจในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณของคุณพ่อ ให้สถิตอยู่กลางจิตใจ ของคนไทยและทักษิณานุปทาน อุทิศแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่ออนุสรณ์ทักสุขเจริญทั้งปวงนี้ และทักษิณานุปทานกิจ ที่ธิดาญาติมิตรภริยาผู้มีความประแรกจนถึงวาระนี้ หากคุณพ่อสามารถอย่างทราบได้ด้วยญาณวิถีใดก็ตาม ขอคุณพ่อได้อนุโมทนาให้สำเร็จเป็นปฏิทานุโมทนาใหม่ หากคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญยังมิสามารถอย่างทราบได้ ขออัญเชิญเทพพยดาผู้อารักษ์พิทักษ์พระพุทธศาสนา ได้นำข่าวทักษิณานุปทานทั้งปวงนี้ แจ้งคำนี้ ส่งเสริมสนับสนุน ให้คุณโยมทักษอรคุณโยมอมรวรรณ พักสุขเจริญบุตรสาวทั้งสอง ท่านด็อกเตอร์ไขศรีพักสุขเจริญภริยา และคุณแม่คุณปู่คุณตาผู้มีกุศลเจตนา ได้เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนทุกท่านทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนา ในปิตุคุณกถามาสมสมัยแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติ